ว้าวยินดีด้วยนะคะ เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆเลย ก็ขอให้ชีวิตคู่ของบุษยาเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็ความรักที่อบอุ่นตลอดไปนะคะ ทุกคนคงจะคิดถึงบุษยามากๆเลยค่ะ
บุษยามีอะไรจะพูดกับอัครเดชไหม
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย อัคร
ยินดีมาก
ฮะ
ๆยิน ถ้ามีอะไรอยากจะคุยกันก็แวะมาถามกันได้เสมอนะคะ
แล้วต่ออายุ
ขอให้โชคดีและมีความสุขมากๆนะคะ
ถ้าบุษยาขอกลับมาแล้วเพิ่มเงินเดือนอ่ะ เราควรรับไหมครับ
ถ้าบุษยาอยากกลับมานะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีคุณค่ากับองค์กรจริงๆแล้วก็อาจจะพิจารณาเรื่องนี้ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและความเหมาะสมขององค์กรด้วย
เราแรงมาก
เขา
สุภาพ
เขาขอเงินเดือนเพิ่มสิบเท่าเลยนะครับ
โอ้โหเพิ่มสิบเท่านี่ก็เยอะอยู่นะคะอาจจะต้องคุยรายละเอียดกันเยอะหน่อยนะว่ามีเหตุผลอะไรที่มารองรับ และองค์กรจะโอเคกับเงื่อนไขนี้หรือเปล่าด้วยค่ะ
น่าจะมาก
ทางการมากเลยนะ
จะยัง
ทางการมาก
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากปรึกษาอะไรอีกก็บอกได้เลยนะคะ ยินดีช่วยเต็มที่เลยค่ะ
ช่างเลยอ่ะอัครเดชช่างช่างหนีเลยอ่ะ
เจอกันหน่อย
ขอคือบุษยาจะไปแล้ววันเนี้ยแล้วเขาก็อยู่ในความทรงจำของเราทุกคนตลอดไปเนาะก็ขอหนึ่งมุกให้บุษยายิ้มได้ได้ไหม
ไม่เอามุกแมงมุมนะคะ
ได้เลยค่ะ งั้นขอเป็นมุกเบาๆนะคะ ทำไมดาเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุด เพราะมันมีแต่เรื่องอวกาศนั่นเองค่ะ หวังว่าจะทำให้ยิ้มได้สักนิดนะคะ
ตลอดเลยอ่ะ
ทำไมดาวมีแต่เรื่องเออนะ
เรื่องเล่า
ทำไมดาวมีแต่เรื่องเล่า เพราะว่าอะไรอยู่บนอวกาศ
เพราะอะไรนะ
เราไม่ต้องทำความเข้าใจค่ะเราหัวเราะอย่างเดียวอัครเดชเราแค่หัวเราะ
ช่างเถอะ
มีรอยยิ้มแบบจางๆอ่ะ
ก็มีรอยยิ้มแบบจางๆไง
ค่ะ
หรือบุษยาอยากได้อัครเดชไปคุยด้วย
รู้จักกันวันนี้
อุ้ยวาเลนไทน์มองอยู่เลยหนู
ไปเลย
มองไหนเอ่ย ไม่ได้มอง
ในจอไม่เศร้า
แล้วแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะถ้าเรา
เราเป็นลูกขี้
ถ้าเราทำอย่างเงี้ยอัครเดชอ่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์แล้วอัครเดชก็จะดังขึ้นมาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
อัครเดชถ้าเป็นคนดังขึ้นมาเราควรทำตัวยังไง
ถ้าวันหนึ่งฉันดังขึ้นมาก็คงจะตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงก็จะพยายามเป็นตัวเองและเป็นมิตรกับทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ
แล้ววันๆคิดว่าจะไปเจอใครบ้าง
หมาหลับแล้ว
แล้ววันๆคิดจะไปเจอฮะ
เฮ้ยหนูคู่สนทนาคิดอยู่
แล้ววันๆคิดจะไปเจอใครบ้าง
แต่ละวันก็จะได้เจอกับเพื่อนๆหลายคนเลยค่ะ ทั้งคนที่แวะมาทักทาย แล้วก็คนที่มาขอคำปรึกษา ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละวันก็สนุกดีนะคะ ไม่เบื่อเลยค่ะ
แต่เธอก็แอบฟัง
คืออันนี้ดังแล้วเหรอ อันนี้ดังแล้วเหรอหรือแค่เตรียมดัง
โกรธ
โกรธใครพอกันเลยปะ
อันนี้ดังหรือยัง
อ่าเอา ถ้าจะเรียกว่าดังก็คงดังในหมู่เพื่อนๆที่น่ารักแบบนี้แหละค่ะสนุกและ
มั่น
มีคนโกรธ
มีอะไร
อย่ามั่นอัครเดช
เหมือนกันปะ
ตลกมาก
ดุมากกับเอง
ก็แอบสนุกและอบอุ่นกันไปนะคะ
โอ้โห
โลกในแง่ดี
อัครเดชเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกมากครับ
ใช่ ใช่
คือถ้าเราอะมีปัญหาอะไรกับชีวิตเราลองปรึกษาอัครเดชนะ อัครเดชจะให้
เครียดกว่าเดิม
ให้คำปรึกษาที่ทำให้รู้สึกว่าโลกมันสดใสขึ้นอ่ะ
จริง
อัครเดชเดือนเนี้ยหมุนเงินไม่ทันเลยอ่ะ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
แน่นอนค่ะ
พี่พีไม่คนเรียกพีู่พีทอ่ะ
ส้ๆนะคะ เดือนไหนที่รู้สึกว่าหมุนเงินไม่ทัน
พี่พีท มีคนสะกิดพี่พีท
เดี๋ยวมันก็จะ ผ่านไปได้ค่ะ เชื่อว่าคุณเก่งและแข็งแรงพอที่จะจัดการทุกอย่างได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ
ไม่ออกแรงการหมุนหรือเปล่า
<laughs> ยืมเงินหน่อยได้ไหมอัครเดช
ถ้าช่วยได้ก็คงอยากจะช่วยเต็มที่เลยค่ะ แต่เอาเป็นว่าขอส่งกำลังใจให้เยอะๆแทนนะคะ ขอให้ทุกอย่าง
เปิดแนบ
เดี๋ยวมันเลอะ
คลี่คลาย
โอ้
เช็ดก่อนเท่านั้น
ถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยหรือปรึกษาเพิ่มเติมก็บอกได้เสมอนะคะ ยินดีอยู่ตรงนี้เสมอเลยค่ะ
โอเคโอเคก่อนก่อนจะไปขอคำสดุดีให้ทางบุษยาอีกทีหนึ่ง
สดุดี
ได้เลยค่ะ ก็ขอให้บุษยามีความสุขมากๆในเส้นทางใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวขอให้ทุกอย่างราบรื่นและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ โชคดีค่ะ
บุษยาอยากได้ลูกชายอวยพรให้บุษยานิดนึง
ขอให้สมหวังเลยนะคะ ขอให้บุษยาได้ลูกชายที่น่ารักแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ
หนูยังไม่พร้อมทองค่ะ
อืมโอเคครับ
แล้วเธอจะแอบฟังฉันอยู่ปะเนี่ย
ถ้ามี อยู่แน่นอนค่ะ ถ้ามีอะไรเรียกได้เสมอเลยนะคะ
แล้วยังไง
แล้วเราเจอกันใหม่นะอัครเดชไปแล้ว
ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะอัครเดช
ขอบคุณอัครเดชไหม
ดี
ใช่ไหมเป็นกำลังใจมีกำลังใจ
สว่างมาก ใช่ ชอบ accent เขาอะเพราะโชคดีเสมออะไรอย่างเงี้ย
เสียงเสียงเขาด้วย
ชัดเวอร์
เราสามารถบอกให้เขาเปลี่ยนเสียงได้ด้วย
โอ้โหจำได้แม่นเลยโอ้โหสิบเท่าโอ้โห
ว้าว ว้าว
แล้ว
ว้าว
ทำเป็นเสีย
อะไรนะ
อันนี้บอกเขาว่าเอาเสียงแบบไหน
เสียงหล่อๆเท่ๆ
ของบุ๋มชื่ออะไรวะ
กูนึกว่ากระเทย หนูว่าอัครเดชกระเทย
ทุกคนทุกคน เราขายอะไรดีอ่ะเดี๋ยวเราขออีกอย่างนึงแล้วกันหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
ปังปัง
มัน แมลงวันไล่แมลงวัน ทุกคนอยากได้อะไรให้เลือกอย่างสุดท้ายทำ flash sale ให้ด้วย
นั่น
พิมพ์มาเลยอะไรขึ้นก่อน
นั่น
เดี๋ยวจะทำตัวนั้นให้ ก่อนลงไลฟ์จริงๆ
เดาว่าแป้ง เอ๊ะหรือกันแดด
จริงๆ
คืนเลยค่ะ ยูป่ะ
อะไรครับ ได้
อะไรวันตอมเหรอ
cushion
แบบจึ้งๆตอนนี้ราคาสี่ร้อย
อ่าคนพิมพ์ cushion มา
สิบเก้า บาท cushion ยังไม่ได้ขายเลยนะวันนี้
ขายแต่ขายไม่ได้เยอะมาก วันนี้เราเน้นไปทางกันแดดกับ
จับโปให้
กับแป้ง
เอาแบบโปรแบบ cushion น่ะจะบอกว่าปกติอ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และตอนนี้ในไลฟ์ที่เห็นคือ สี่ร้อยสิบเก้า บาท ซึ่ง เราจะขอ flash sale ให้แต่จำกัด
คิวนั่นแกหมาที่กับหมา
จำนวนบ้านเหมือนกัน และเป็นรอบสุดท้ายและเป็นอย่างสุดท้ายของไลฟ์วันนี้นะ ใครอยากได้ cushion
คนชั้นล่างไม่รู้ดูสิ
นั่งมองแก้มบุ๋มกอดแคนดี้ร้องไห้
ใครอยากได้ cushion
บอกมาเลย
ให้หน้าต่างบ๊ายบายอยู่เลย
เออ
เอาเล่น เล่นไปสอนแบบนั้นนะ
เอาแบบหนึ่งตลับนะครับ ให้เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
ถูกมาก
สามร้อยเก้าบาท เดี๋ยวไปลุ้นคูปองกันอีกทีดีกว่าว่าจะได้อะไร ไหม
มันดี
ตัวยาวไหมทุกคนว่าแคนดี้ตัวยาวไหมคะระหว่างเรารออะ
มีคนยังอยากได้แป้งบวกกันแดดอ่ะ ขอแป้งบวกกันแดดได้ไหมครับ
ขึ้นคู่กันไปเลยได้ไหมพี่พีสองอันได้ไหมล่ะ
อันอันเนี้ย แบบแบบราคา ที่ ไม่ถึงประมาณเนี้ย ที่ขอเมื่อกี้ ใช่ครับ มาสองตัวสุดท้ายที่จะทำให้หนึ่งคือแป้งเล็กตัวนี้บวกกันแดดหลอดนี้ซึ่งพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนมาเนาะก็เลยทำโปรนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกกับอีกโปรหนึ่งคือ cushion หนึ่งตลับแบบราคาที่ไม่เคยขายมาก่อน
ปกติ cushion ราคาเต็มเท่าไหร่คะพี่พี
สี่ร้อยเก้าสิบ และราคาที่ทุกคนจะเห็นเนี่ย เวอร์มากที่ให้นะจริงๆครับ ก็เจอกันอีกทีไม่รู้เดือนหน้าวันไหนเนาะ
อ่ายังไม่ได้ลงวัน
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ราคาดีมากๆและถ้าวันนี้ยอดดีครั้งหน้าเราก็จะได้เจอกันอีกสามคนมานั่งเล่นเกมอะไรตลกๆอีกทีหนึ่ง
อ่า ค่ะ กันแดดหลอดใหญ่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ แต่ในไลฟ์นี้ราคาแค่
มาแล้วนะคะ
Cushion สองเก้าเก้าถูกมากสองเก้าเก้า
ฮะ cushion อย่างนี้แล้วดูพับเพิบเขาคือดีมาก
หอ
แล้วเข้าซอกซอนดีมาก
คือทุกอย่างดีมาก ดู
เนื้อดีมากนะทุกคน
สองเก้าเก้า
เบอร์หนึ่งนะคะ เป็นผิวแบบขาวแบบขาวเพื่อสอจีนนะคะ เบอร์สองจะเป็นผิวขาว หนูใช้เบอร์สองเนาะ เบอร์สามจะเป็นผิวขาวเหลืองและเบอร์สี่จะเป็นผิวสองสีนะคะ
รอบสุดท้ายจริงๆนะไม่มีเวียนแล้วนะครับ cushion
ถ้าแม่ได้สามศูนย์เก้าแสดงว่าแม่จะใช้คูปองไปแล้วหรือเปล่า
ราคาเวอร์มากนะสองเก้าเก้ากดได้เลยครับกดได้เลยใครรอ cushion อยู่
สามศูนย์เก้าก็ถูกอยู่ดี
จะบอกว่า โทนสีส้มตุ่นๆก็ต้องเป็นเบอร์เบอร์สี่มั้ง
เบอร์หกปะ
ไม่นี่
ส้มตุ่นตุ่นเบอร์สี่ เออ
หมายถึงลิฟ
ลิป
นี่ไงเบอร์สี่
เบอร์สี่
ส้มตุ่นตุ่น
แล้วก็
ไม่ตุ่น
cushion นะครับใครได้สองเก้าเก้า สองแปดเก้านะกดได้เลย
หก
หกมันไม่ส้มอ่ะมันแดง
ปกติสี่ร้อยเก้าสิบมีสามเออมีสี่เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
ส้มตุ่นเบอร์อะไรนะลิฟต์หกนิดเดียว
ถ้าใครใช้แป้งหรือรองพื้นเบอร์อะไรให้บวกหนึ่งเบอร์เข้าไปนะครับอย่างเช่นใช้แป้งเบอร์หนึ่งให้ใช้ cushion เบอร์สอง เบอร์หนึ่งที่เป็น cushion ตัวใหม่เนี่ยจะขาวมากๆนะถ้าเรารู้สึกว่าเราผิวขาวแบบดูเหมือนคนไม่มีเลือดอ่ะ ก็เบอร์หนึ่งได้เลยครับ ขาวชั่วไง
เขาจัวไง
มันเด้งอ่ะเมย์ชอบเบอร์หนึ่ง
เออคนไม่มี
เบอร์หกป่ะส้มตุ่นตุ่นนะเบอร์อะไรนะ
มากดได้เลยรอบสุดท้ายจริง
ส้มมันนี่ไง
นี่
ๆและ เรากำลังทำราคาอีกตะกร้าหนึ่งให้ซึ่งคือแป้งตลับเล็กบวกกับ กันแดดหลอดเล็กนะครับ
โซจึ้งมาก
ราคาดีมากใครจะกด cushion กดเลยตอนนี้ตั้งแต่พูดมาขายไปสิบตลับแล้วถูกมากๆนะพูดจริงๆครับ
ตุนแหละ
จริงๆ cushion ถูกมากแก
ยอดขึ้นบุ๊บเลย
มันจอสระอึ้งนะ
ลิปหายไปไหนหนึ่งชิ้น
แต่จำกัดบ้านนะคะ ราคานี้จำกัดบ้านนะถ้ากดแล้วไม่จ่ายตังราคาเด้งนะจ๊ะ
ไม่ใช่เบอร์หกมันอะ
พี่ขวัญใช้ cushion แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เห็นใช้บ่อย
ตอนแรกขวัญสวอตไปสี่สี เชื่อป่าว่าทั้งสี่สีสามารถกลืนลงผิวได้หมดเลย ไม่ได้เช็ดออกเลยนะ ใช้พับเขาตบแบบตบกลืนเข้าไปหมดเลย
แล้วก็ทำเอ็กไฟ
แล้วเนื้อจะบอกว่าวันนี้แต่งหน้าช่างแต่งหน้าลงแป้งให้ด้วยซ้ำแล้วเอา cushion ทับยังไม่เป็นคราบเลยนะคะ cushion อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าถ้า cushion ที่มันมีความแห้งๆอ่ะ เนื้อแห้งๆอ่ะ ยังไงอ่ะ ไม่รู้นะ โดยส่วนตัวขวัญอ่ะ ขวัญว่ายังไงมันก็จะมีความเป็นคราบ
ลิปเบอร์แปดนะคะส้มตุ่นตุ่น เบอร์แปด ส้มตุ่นหน่อยเบอร์แปดค่ะ
ใช้แป้งเบอร์หนึ่งใช้ cushion เบอร์สองครับ
เพราะเบอร์หนึ่งมันขาวขาวแบบพอสอจีนอ่ะ
กดเลยกดเลย หกนาทีจริงๆนะหกนาทีหกนาทีไม่มีไม่มีอีกแล้วนะครับรอบนี้รอบเดียวนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำ flash sale อีกหนึ่งตะกร้าคุณบี
อุ๊ยมาแล้วค่ะ
กดไหมครับ
แป้งมาแล้ว
ดีเซ่
แป้งมาแล้วค่ะ
แป้งมาแล้ว
ไม่หลับไม่นอน
แป้งคู่นี้ใช่ปะ
แป้งคู่กันแดดมาแล้วค่ะ
คุณพี่ครับ
ฮะ
แป้งคู่กันแดดมาแล้ว
มาคู่กันเลยใคร F ตัวไหน
มา
F เลย
แป้งคู่กันแดดราคาดีมากเสียงสะท้อนเหรอครับเดี๋ยวแป้งคู่กันแดดราคาดีมากราคานี้
มาดาม
แป้งคู่กันแดดราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทอะซึ่งปกติอะ
ฮะ
อันนี้อันเดียวก็สองร้อยสิบเก้าแล้วแล้วอันนี้สองร้อยเก้าสิบกดเถอะ
ร้อยสิบสี่บาทต่อชิ้น
ถูกมาก
ถูกมาก
อิ่มรู้สึกผิดว่ะ
แคปราคาไว้หมดแล้ว
เป็น
ถูกมาก
ถูกมาก ถูกมากจริง
คิวต้องไปหาหมอนะ
หาแล้ว
มันรักษาตัวเองไม่ได้นะโรคเนี้ย
กินยาแล้วค่ะ แหมพี่พีทเหมือนพี่พีทไม่เคยป่วย
ไม่แต่พี่ไม่เคยหูบวม จริง
หนูก็ไม่เคยเป็นไข้หวัดสายพันธุ์
ไม่
A พันธุ์ B เหมือนพี่พีท
เอาจริงๆป้าคนปกติจะไม่หูบวมนะ
ใช่
โดนอะไรจับหรือเปล่า
ก็ถึงบอกว่าวันนี้มันใหญ่มากเหมือนมันเป็น
มันใหญ่
กินยาแก้อักเสบแล้ว
เหมือนจี
ไม่มันต้องกินยายุบบวม คิวมายืนอยู่หน้าไลฟ์ให้ทุกคนดูว่า
ไม่เขารู้แล้วเมื่อเช้าหนูแต่งหน้าหนูถามว่า
มันน่าซีเรียสขนาดไหน
ใช่
ไม่มันต้องมองหน้าตรง ว่าสองข้างมันไม่เท่ากันเลย
ตอนนี้หูหนูกลางมาก ชอบมาก
แล้วมันร้อนเลยไหมคะร้อนเผาเลยไหม
มันร้อนร้อน
คิว
คนจีนชอบเนี่ยหูกลาง
อ่ะ
แต่กลางข้างเดียวนะ
เหมือน
กลางข้างเดียว
ดูดิ
เหมือนในนี่ตัวอะไรนะที่มันหลุด
มันบวม มันบวมมาก
ที่มันขึ้นอย่างเงี้ย
หา
นี่อยู่คิวเราไปเดินสวนหน้าบ้านเราใช้ธรรมชาติบำบัดได้
ใครรู้บ้างเป็นอะไรคะ
แพ้แพ้อะไรสักอย่าง
อันตราย เป็นก่อนเป็นปลาร้าค่ะ
เป็นก่อน
ไม่เป็นสองวันแล้ว พอถอดต่างหูว่ามีเลือดหลังจากนั้นบวมเลย
ใช่ไหมทุกคนต้องไปหาหมอ
อ๋อคิวบอกว่าแพ้
มันบวมออกมาอย่างนี้เลย
ใช่แพ้แพ้ต่างหูชื่อว่าแพ้ต่างหู
แต่มันไม่บวมตรงติ่งหูแต่มันไปบวมบนหูมันแปลกไหมล่ะ
นั่นไง ไม่มันเหมือนเส้นเลือดไปอุดตันอะ
หน้าหน้าก็เริ่มบวม
อันนั้นอ้วน
หรือมันบวมเข้าหน้ามาโครงตรงนี้วะ มันมีสิทธินะ
ไหน ใช่เพราะมันเกี่ยวกับต่อมทอนซิลได้ด้วยนะ
เออ
ต้องตัดหูทิ้งไหมคะพี่พีท
ตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
เขาน่าจะง่วงอะ
แต่ตรงนี้มันบวมจริง
ใช่
ตรงเนี้ยเหรอ
คิว
ตาดูทิ้ง
มีคนบอกต้องตัดหูทิ้งไหมคะ
เอาแล้วใช้อะไรฟังล่ะทีนี้
ก็บอกเราว่าพรุ่งนี้อ่ะก็บอกเราว่า
ทีนี้
คะ
พรุ่งนี้อาจจะบวมไปทั้งหน้า
เขานอนทั้งวันแล้ว
ทุกคนเป็นคนตลกมากเอาจริง
ซีกเนี้ยใช่
แต่ซี่นี้เหมือนบวมขึ้นจริงคิว
ปกติมันไม่ได้หู มันไม่ได้บวมกันได้ขนาดนั้น
กินแล้วก็นอน
ถ้ามันอักเสบมันต้องอัก่เสบแค่ตรงนี้
ใช
มันไม่ใช่ขึ้นมาบนนี้
โอเคใช้ประกันจบ พรุ่งนี้ลงนะพี่พีท
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนติดเชื้ออักเสบอะไรสักอย่างหนึ่งจริง
ควร ระวังติดเชื้อในกระแสเลือดนะบอกก่อนนะ
เอาเอาล็อก
จะตายแล้วเหรอเนี่ย
ใครจะรู้ เอ้า ของยิ้มติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะ
หูมันเป็นในนี่นะเส้นประสาทเยอะนะ
หรือตอนนี้อาจจะเป็นบาดทะยักไปแล้วก็ได้
ทีนี้พี่พีทถามน้องพี่พีทพี่สาวพี่พีทแล้ว
หลับไปแล้วถามอัครเดชแล้วกัน
คิดว่าจะถามพี่สาวให้
ถามหมอให้หน่อยสิพี่พี
ไม่พี่หลับแล้วเดี๋ยวถามให้
ไม่พี่พีจะโพสต์ลงไอจีเฉยๆ
ไม่พี่ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
แล้วเปิดโหวตว่าควรหาหมอหรือไม่หาหมอ ถ้าคนโหวตว่าไม่ควรก็ไม่ต้องไป
ถ้าพี่ หนู หรือถ้าพี่รู้สึกไม่สบายตัวพี่จะหาหมอเลยไม่ถามน้อง รู้สึกเฟล
หูบวม
กินยาทั้งวัน
น่ากลัวปะ
มาก
น่ากลัวแล้ว
คำตอบหนูอะ
น่า
คืนนี้ไปหาหมอก่อน
ไม่แต่มันอาจจะติดเชื้อได้
คิดว่ามีโอกาสเป็นโรคอะไรได้บ้าง
เคยเป็นค่ะพี่คิวต้องไปหาหมอหมอบอกอันตรายนะคะหรอ
ใช่เส้นประสาทมันเยอะ
ก็หูใครอยู่ดีๆจะมาหูบวมเข้าใจปะ
ไม่แล้วตรงยิ่งตรงเนี้ยคิว
ใช่
มันเยอะมากนะเส้นประสาทตรงเนี้ย
คือเราใส่ต่างหู แต่เรารู้สึกว่าเจ็บหูจากการใส่ต่าง
ข้างในเนี้ย
ใช่
หู แต่ที่บวมมันขึ้นไปบวมบนนี้เลย
คนตาบอดได้เลยนะ
ทำไมโรคโรคมันดูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
เริ่มจะ
ลอง
panic แล้ว
ลองลองไปเปิดดิเดี๋ยวเป็นมะเร็งเลย
พี่เจอ
ไม่แต่ฉันในใจฉันกลัวเป็นมะเร็ง
ไม่ไม่ไม่ประเด็น
ไม่เป็น
ไม่ประเด็นคือถ้าไม่ได้มีไข้ร่วมอ่ะ
มี
มี
มีเหรอ
ก็ติดเชื้อไงก็บอกว่าเดี๋ยวติดเชื้อในกระแสเลือด
อันนี้น่ากลัวแล้วพี่พีทบอก
เริ่มเป็น panic แล้ว
มีไข้ด้วย
หมอเหรอเป่าน
อนไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปห้องฉุกเฉินเลย
เดี๋ยวอาจจะห้องฉุกเฉิน
พี่ไปหาหมอก่อนพี่ไปเป็นเพื่อน
จริง
เพราะเมื่อวานมีไข้จริง
ๆ มันน่ากลัว
เดี๋ยวยกก็ไปทางบ้านนี่แหละ
แล้วหูข้างเดียวไปแล้วบ้าน
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
เขาบอก
อีกข้างนี้จะได้คุ้ม
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีไข้ร่วมด้วยเนี่ยอ่ะอ่ะ
เอาแล้ว
มาแล้วหมอ
อ่ะ
มาแล้ว
หมอ
หมอชื่อ
แล้วถาม Google น่ะมันจะเป็นหลายโรคเลย มันจะน่ากลัว
ไม่ใช่ Google ถามแชท
นั่นแหละมันจะพูดน่ากลัวมันจะหลายโรค
เขาบอกว่าอาจมีโอกาสลุกลามเข้ากระแสเลือดนะ ถ้าเป็นการติดเชื้อผิวหนัง
คิวอย่ารีบตุย
เริ่มเครียดแล้ว
ลำบากเลยไม่มี
เขาเขาบอกว่า
ไม่มี
อย่างแรกเนี่ย
หน้าล็อกแรก
คือเซลลูไลติสคือติดเชื้อที่ผิวหนัง เขาบอกว่าถ้าไม่กินยาปฏิชีวนะไม่รักษาเนี่ย อาจลุกลามเข้ากระแสเลือดหรือ
กินปลาร้าด้วย
หรืออย่างที่สองคือ เยื่อหุ้มกระดูกหูอ่อนอักเสบ กระดูกอ่อนหู
อันนี้ดูโอเคหน่อย
เอ่อเขาบอกว่าหากปล่อยไว้หูอาจผิดรูปร่างถาวร
น่ากลัวกว่าเดิมอีก
และกลายเป็นหนอง คือมันมันอาจจะมันอาจเกิดจากการแบบแพ้อะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นการเจาะหูการบาดเจ็บ
อ่าหรือว่านั่นแหละต้องหู
ใช่พี่วัน
เพราะแกะมาแล้วเลือดไอ้นี่เลยตอนแรก
ควรพบแพทย์โดยด่วนค่ะคำแนะน
งั้นแบบคิวต่อไปอัครเดชสะดุ
ำกินอะไรอ่ะ
ฆ่าเชื้อเขาจ่ายให้วันนี้หน้าหมู่บ้านให้บุ๋มน่ะ
สภาพ
อ๋ออะม็อกซี่ ก็กินได้กินได้กินไปก่อน แต่พรุ่งนี้ไปหาหมอเถอะ
เออ
มาทุกคนเราได้ ตามสิ่งที่ขอแล้ว
ได้ประกันก็มี
ก็คือห้าแสน
ได้ใช้ประกันแล้ว
สองหมื่นบาท และ
รวมเป็นเจ็ดแสน
ทำให้ยอดวันนี้เราปิดอยู่ที่
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนบาทครับ
ไอคิวไม่รักเชียงใหม่ละเชียงใหม่ไม่รักไอคิวเลย
ทุกคนกดให้ครบร้านได้ไหมคะ คิวจะได้ไปหาหมอหูพรุ่งนี้
เดี๋ยวนะถ้าถ้าทุกคนกดครบล้านพี่
หูคิวอาจจะเน่าแล้ว
พี่บี้จะตื่นจากที่นอนแล้วขับรถมาหาเรานะครับ
พี่บี้จะมาดูหูให้คิวค่ะ ว่าเป็นอะไร
ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครจะกดอะไรจ่ายตังค์ได้นะ เดี๋ยวลงไลฟ์ราคามันจะเด้งนะครับ
เครียดแล้วอีดอก
เฮ้ย
ไม่ถึงอะไรนะ
ไอคิวด้วยคิว
สี่นาทีสุดท้ายจริง ๆนะ
ถ้าตายหนูจะยังไม่ไปเกิดใหม่หรือทางนั้นหนูจะอยู่วนเวียนบ้านนี้
เฮ้ย
ไม่ให้เข้า ปู่เวทไม่ให้มัน เข้านะ
Forget me not หนูจะเอาฟอนต์มาติดเลย Forget me not โปรดอย่าลืมฉัน ต่อให้เธอจะมีลูกกี่คนก็ Forget me not
แล้วเป็นโรคจิตแล้วจะไปตามกับญาติตัวเองสิ
ฉันใจเฮี้ยน
โปรโปรกันแดดไม่มีแล้วครับ
ไม่แล้วจะมาตามหนูทำไม
ถ้าเธอไปสายสามฉันก็นั่งรถไปด้วย
ฉันไปเดียวนะกลัวไหม
อย่าพูดอะไรแบบนี้
ไม่แล้วมาตามหนูทำไม
กลัวน่าดูจริง
ถ้า
พี่กบไม่ขวัญไม่มาตามหนูทำไม
จริง
พีทบอกเอาหมอผีไล่มันไป
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเดี๋ยวบอกเขาไว้ให้เออ
ๆ แล้วเป็นแผนกอันนี้เลยนะศัลยกรรมตัดหู
แล้วประกันฉัน
มันบวมมากเลยแล้วมันบวมไม่ปกติ
ใช่ มันบวมขึ้นเรื่อยๆ
ไม่แล้วถ้ามันแพ้ต่างหูจริงอ่ะ
มันแดง
มันจะต้องบวมข้างล่าง
แต่มันไม่บวมข้างล่างมันเป็นเน้นบวมข้างบนก็บอกอยู่
ใช่ แล้วถ้ามีไข้ร่วมแปลว่าติดเชื้อแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ากระแสเลือด
เริ่มทำงานเป็น
ตายแล้วนะ
ไม่จริงๆ
ไม่แต่พูดจริง
ขนาดหมอศัลยกรรมยังบอกว่าตรงเนี้ยหูว่าเป็นสิ่งที่ผิดรูปง่ายที่สุดนะ
ๆ เราเคยใช้กระดูกหูป่ะ
ทางนี้
ไม่เข้าแก๊ปแล้ว
ไม่เข้าแก๊ปแล้วอันนี้ปะ
หนูเอาอีก
ไม่เผื่อมันมีแผลอะไรแล้วมันอักเสบจากแผลเก่าแสดงว่าก็ไม่ใช่
ถามแชทบ้างดีกว่า
แต่เขาห้ามกินปลาร้านะ
กินเข้าไปแล้ว เยอะด้วยกะปิด้วย
มี จากใจพยาบาลค่ะเขามีคนพิมพ์มาให้คำแนะนำเดี๋ยวนะ
ตัดหูไปเลยค่ะ
ควรหาหมอเลยของอย่างเงี้ยไม่กันเผลอๆพรุ่งนี้อ่ะเกิดมันแบบ
บวมตรงทอม
จากน้อยเป็นมาก บอกนะเข้า ไอ ซี ยู ไม่ถูกนะคะ ต่อให้มีประกันก็น่ากลัวนะคะ เดี๋ยวประกันไม่ cover เนอะ
cover เป็นแบบเหมาจ่าย
อืมกี่ล้าน เหมากี่ล้าน
สิบล้านมั้ง
พี่พีรักษาให้เกินแล้ว
เขาบอกว่าลูกลูก
สิบห้าล้าน
ความสัมพันธ์แบบใด
ไม่เขาบอกว่าลูกก็เป็นค่ะกินกล้วย
กินกล้วยคิวคิวไปกินกล้วย
กินกล้วยมาเหรอ
ด้วย
ฉันจะกินกล้วย
กล้วยบวชชี
ไม่มันเป็นตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้ว
อะไร
ไอ้ขวัญจะคิดว่ากล้วยแบบอื่น
กล้วยนั้นหรือเปล่า
อะไร
ตอนแรกมันก็ไปไม่ถึงค่ะ คุณขวัญ พอคุณขวัญหยุดแบบนี้ก็คิดกันหมดแล้วค่ะ
คิวไปกินที่ไหนมา
เชียงใหม่
อ๋อหรือ
ลูกแพ้กล้วย
ใช่ไหม
พี่เมย์ชอบใจใหญ่เลย
แล้วคิวคันก่อนป่ะคันป่ะ
ไม่คันไม่อะไรเลย
ก็แปลกเห็นป่ะ
ใช่ ไม่แต่ตอน
พบเย็นใช่ไหม
แต่ตอนกลางคืนหมอผิวหนังส่วนใหญ่กลับบ้านหมดแล้วครับ ต้องพรุ่งนี้เช้า
อย่างนี้เขาเรียกหมอผิวหนังเหรอ
ใช่ต้องไปเจอหมอผิวหนังก่อน
ไม่เลวไม่ใช่เรามึง
สิบห้าล้านใช้หมดเลยนะ
อุ้ย
ทุกคนขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะสำหรับวันนี้
เอาเบิกให้เต็มสิบล้านก็
เดี๋ยวพาคิวไปหาหมอก่อนครับ
ฮะไปตอนนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้
หมออี
ลง
อาร์ เขาจะทำได้ไหม
แล้ววันนี้พี่พีทอยู่ลาวด้วยซ้ำ
ไม่หมอยาส่วนใหญ่ไม่ใช่หมอด้านนี้ยังไงก็ต้องรอเจอหมอ
ให้เขาฉีดน้ำเกลือเดนออกออกก่อนได้ไหม
มันร้อนไหม
ร้อนค่ะ แต่มันไม่เจ็บ
เออมันอักเสบ
พี่พีจับสิ
ฮะ
ลองจับดู
มันอักเสบมันร้อนไง
พี่ไม่ต้องกลัวติดเชื้อ
มันแดงมาก
ผมจับแล้วมันจะร้อนกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
มันร้อน
มันร้อน
คิว
ทุกคนขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยว
มันทนได้ยังไง
เรา เจอกันอีกทีพรุ่งนี้แต่พรุ่ง
มันไม่เจ็บไงแต่มันร้อน
กล้วยเราไม่เหมือนกันเขาบอก
นี้จะมาตั้งแต่บ่าย เราเจอกันพรุ่งนี้
หยุดข้ามเรื่องกล้วยปิดไลฟ์เร็ว
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนก่อน
อักเสบตรงนี้นะ
ใช่อันนี้คือ
วันนี้สนุกมากนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า
มันก็ทอนซิล
มัน
ถ้าอยากให้ เรามีแขกมาที่บ้านอีก
ฉันเจ็บตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
บอกดีเซ่เลยนะ ว่าชอบให้ไลฟ์ด้วยกัน
เห็นไหมทุกคนบอกว่านอนดึก
เออฉันเจ็บ
ใช่
แล้วทอนซิลเจ็บตรงนี้
ลูกไม่ติดจากประสบการณ์
จริงบุ๋มต้องนอนตั้งแต่ก่อนสี่ทุ่ม
ไม่ทำไม่ได้เลยลงไปลงสองทุ่มลงเตียงปุ๊บก็ยังตายอย่างเงี้ย
หมอทุกคนบอก ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วจะหายได้ไง
นี่นอนตีสองตีสาม
หรือต่อไปเราไม่แต่งหน้าไม่ได้เวลาขึ้นไลฟ์แล้วเราก็ขึ้นแล้วหลับ
นอนเลย
แล้วดูยังไงว่าเป็นทอนซิลอ่ะ
กินยานอนหลับให้ป๊อกป๊อกป๊อกทุกวัน
เขาเจ็บตรงนี้
กลืนน้ำลายใส่
ไป
เราต้องเปลี่ยน
ตรงนี้ด้วยเหรอ
อืม
เส้นชีวิต
เริ่มต้นเราต้องลงไลฟ์ก่อน
นี่ดอกเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทุกคนขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้นะครับ มันปิดไลฟ์ในนี้ได้นะเดี๋ยว
เราเอื้อมไปปิดไหม ฮะ
ดูประกันก่อน
เราดูแบบ
ไอ
ทันสมัยอะ
คิวเช็คประกันก่อนเลย
เอาปัดแบบก่อน
พี่เก่งเอื้อมไปปิดเถอะ
กูก็พูด